สวัสดีค่ะ มาม่าเองค่ะ มาพบกับมาม่ากันเป็นประจำเหมือนเช่นเดิมนะคะ วันนี้มาม่าจะมาชวนเพื่อนๆทำข้าวผัดเนยกระเทียมมาพร้อมกับหมูย่างเทริยากินะคะ สีสันน่าทานน่ากินแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกเราจะมาเตรียมในส่วนของเนื้อหมูกันนะคะ มาม่าจะใช้เป็นเนื้อหมูส่วนสันคอติดมันแบบนี้นะคะ เวลาย่างออกมาเนี่ยก็จะได้มีความนุ่มแล้วก็มีความมันนิดๆ อร่อยมากๆค่ะ หั่นเป็นชิ้นความบางประมาณ 1-2 เซนติเมตรนะคะ ไม่ต้องหนามากจะได้ย่างสุกได้ง่ายค่ะ จากนั้นเราจะหมักแบบง่ายๆด้วยซอสเทริยากินะคะ ราดลงไปแบบนี้เลยค่ะ จากนั้นเราก็จะใส่พริกไทยป่นนะคะ ตามลงไปเล็กน้อย แล้วก็คลุกผสมให้เข้ากันค่ะ หลังจากคลุกผสมให้เข้ากันดีแล้วนะคะ จากนั้นมาม่าก็จะพักไว้ก่อนสักประมาณ 30 นาทีถึง 1 ชั่วโมงค่ะ ในระหว่างรอเดี๋ยวเราไปผัดข้าวผัดเนยกระเทียมกันนะคะ ขั้นตอนแรกเราจะนำกระเทียมหั่นสไลด์แบบนี้มาทอดกับน้ำมัน ให้มีความเหลืองกรอบกันก่อนค่ะ ขั้นตอนนี้มาม่าแนะนำว่าให้ใช้เป็นไฟอ่อนนะคะ ถ้าใช้ไฟแรงเนี่ยกระเทียมเขาจะไหม้ได้ง่ายแล้วก็จะขมค่ะ กระทะใบเดิมเลยนะคะ มาม่าจะเทน้ำมันพืชออกนะคะ ขั้นตอนแรกนี้หลังจากที่เราทอดกระเทียมแล้วกระทะยังร้อนอยู่นะคะ มาม่าจะปิดไฟค่ะ จากนั้นเราก็จะใส่เนยเค็มลงไปนะคะ แบบนี้ค่ะ จากนั้นก็ผัดให้เนยเขาละลายก่อนนะคะ จากนั้นจึงค่อยเปิดแก๊สค่ะ จากนั้นมาม่าจะเติมกระเทียมสับลงไปค่ะ ในส่วนของกระเทียมสับชอบมากก็ใส่มาก ชอบน้อยก็ใส่น้อยนะคะ ลงไปผัดให้พอมีกลิ่นหอมค่ะ จากนั้นมาม่าก็จะนำข้าวนะคะ ใส่ตามลงไปเลยค่ะ มาม่าก็จะใช้เป็นข้าวหอมมะลินะคะ ที่ค้างคืนค่ะ ใช้ท้องตะหลิวนะคะ ผัดไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ผัดวนๆค่ะ ให้เกลี่ยกระจายให้ข้าวเนี่ยที่จับตัวกันเป็นก้อนเนี่ยให้แตกออกจากกันนะคะ พอข้าวเริ่มกระจายแตกตัวดีแล้วนะคะ เราก็จะมาเติมไข่ลงไปค่ะ จำนวนไข่เนี่ยก็แล้วแต่ความชอบได้เลยนะคะ จากนั้นก็ผัดข้าวแล้วก็ไข่นะคะ ให้เข้ากันดีค่ะ ให้ไข่เนี่ยเขาเคลือบข้าวนะคะ เป็นสีเหลืองๆแล้วก็มันๆค่ะ จะได้อร่อยนะคะ วิธีการปรุงข้าวผัดเนยกระเทียมมาม่าก็จะไม่ปรุงเยอะนะคะ มาม่าจะใช้เป็นซีอิ๊วขาวของคิคุแมนค่ะ สักประมาณ2ช้อน ในส่วนของเครื่องปรุงเนี่ยเพื่อนๆ ผัดแล้วก็ชิมไปเรื่อยๆนะคะ เอาตามความชอบค่ะ มันขึ้นอยู่กับแล้วแต่จำนวนข้าวที่เพื่อนๆใช้ด้วยนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะปรุงเพิ่มอีกเล็กน้อยด้วยน้ำตาลทรายค่ะ ผัดผสมให้เข้ากันดีนะคะ ค่อยๆผัดค่อยๆชิมไปค่ะ จากนั้นเราก็จะมาเติมพริกไทยป่นตามลงไปค่ะ ตามด้วยแครอทหั่นเต๋าชิ้นเล็กๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ผัดผสมให้เข้ากันดีค่ะ ในส่วนของข้าวผัดเนยกระเทียมเนี่ยมาม่าจะผัดไม่ให้รสจัดมากนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะทานคู่กับ หมูย่างซอสเทริยากิอยู่แล้วค่ะ ในขั้นตอนสุดท้ายมาม่าก็จะเติมต้นหอมลงไปนะคะ แล้วก็ตามด้วยกระเทียมหั่นที่เราทอดเอาไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วตามลงไปค่ะ ผัดผสมให้เข้ากันดีอีกรอบนึง แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ เตรียมในส่วนของข้าวผัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็นำไปพักไว้ก่อนค่ะ ขั้นตอนต่อมาเราจะมาทอดไข่ดาวกันนะคะ มาม่าก็จะทอดไข่ดาวให้ดูแบบ2แบบนะคะ แบบแรกมาม่าจะใช้เป็นเนยนะคะ ใส่ลงไปค่ะ ไม่ต้องมากนะคะ เอาพอประมาณ จากนั้นก็นำไข่ใส่ลงไปแล้วก็ปิดฝาแบบนี้ค่ะ เราจะใช้เป็นไฟอ่อนนะคะ ไข่ของเราก็จะสุกได้ประมาณนี้ค่ะ ขั้นตอนที่2มาม่าจะใช้เป็นอุปกรณ์นะคะ วงกลมแบบนี้แล้วก็ใส่ไข่ลงไปค่ะ จากนั้นก็ปิดฝา รอจนกว่าไข่ของเราเนี่ยจะเริ่มสุกนะคะ ได้ประมาณนี้ก็ยกขึ้นได้เลยค่ะ แล้วก็นำไข่เนี่ยไปแซะออกก็จะได้ไข่แบบ2แบบนะคะ ที่เพื่อนๆสามารถนำไปทำตามเอาตามที่สะดวกได้เลยค่ะ จากนั้นเราก็จะมาย่างหมูเทริยากิกันนะคะ ก็จะนำลงกระทะแบบนี้ค่ะ ให้ใช้เป็นไฟอ่อนนะคะ อย่าย่างให้มีความร้อนมากนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเขาไหม้เกินไปเนี่ยจะมีรสขมได้นะคะ เนื่องจากหมูที่เราหั่นไว้นะคะ เขามีความบางอยู่แล้วค่ะ เราก็จะใช้เวลาในการย่างไม่นานนะคะ ได้ประมาณนี้ค่ะ ยิ่งหมูติดมันด้วยนะคะ ยิ่งน่าทานมากๆเลยค่ะ ในการย่างเนี่ยมาม่าก็จะไม่ใช้น้ำมันพืชทาลงไปเลยนะคะ อาศัยมันที่มาจากเนื้อหมูอย่างเดียวค่ะ วัตถุดิบทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ เราก็จะมาทำการจัดเสิร์ฟกันเลยนะคะ ก็วางไข่ลงไปบนข้าวเนยกระเทียมพร้อมกับ หมูย่างของเราค่ะ น่าทานมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆดูนะคะ ตอนจัดเสิร์ฟก็ไม่ลืมโรยด้วยต้นหอมแล้วก็กระเทียมหั่นนะคะ ที่เราทอดเตรียมเอาไว้ค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ หน้าตาดูน่าทานมากๆเลยค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะคะ ยังไงก็อย่าลืมไปลองทำตามกันดู ถ้าถูกใจคลิปนี้มาม่าก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปต่อไปของมาม่าค่ะ สำหรับคลิปนี้มาม่าต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เราพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ